เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วไง สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พบกับช่องเจซีคือเก่าตอนแรงๆนะคะมื้อนี้ขึ้นไปแต่ดำน้าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย มื้อนี้นะคะสิมา จากคำตาลนะคะไขคำตาลนะคะ เรื่องประวัติของพวกของดิฉันนี่แหละค่ะ มี FC หลายคนก็ทักถามเข้ามาว่ารู้จักกันได้จังใด คุยกันมาโดนปั่นใดนะคะอ่ะฮะ
เดือนหนึ่งละ
เร็วมาก
ขอแนะนำตัวอีกรอบเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ย จะเฝ้าเจ้าจะเฝ้าแนะนำให้คอยแนะนำก่อนเพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้คอยอยู่นี่นั่น ข้าสิได้กระบินมาคือนกเจ้าพี่น้องเอ๋ยเพื่อบำบัดสิบ่ได้กระบินเจ้ยดังกา
คือว่าลานแล้ว
นางคาลาสีกระดาษมาเป็นซื้อพี่น้องเอ๋ยเป็นกระเทยมาแห่หมื่นมือหมื่นมือแต่วันนี้ ได้ผัวค่ะ
ว่าข่อยคือลานจ้ะ
ว่าไป อ่ะ ขอให้บาริโอมาอันใครคำตานสักก่อนค่ะบอกซื้อเสียงเรียงน้ำพอแล้ว
ว่าลาน
ฮึลาดยังบ่ปากเลย
ว่าข่อยลานนะพี่น้อง
อากาศสบายดีอีกเทื่อแนะนำตัวยังเป็นทางการ
เอาใหม่เลยวะลบสิ เร็ว
โอ้ยนี่สิมาเอาไม่ว้าวโหลด
บอเอาใหม่ บอเอาใหม่นะลบสิ เอาใหม่เอาเริ่มใหม่
บ่ได้
บอ
ฮะ
เริ่มใหม่ เร็ว
แนะนำไปโลดนี่สิมาเริ่มใหม่พี่น้องเอ้ยบ่ละฉันเว้าไปเลย
บอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สิ
ดูหัวล้านขนาดนี้
มาห่วง ล่อห่วงสวยอยู่หั่นโอ้
วีจะอยู่ใส่
เร็วๆบ่ต้องหวีดอกรอแล้ว
เจ้าตัดออกได้
เจ้ารอแล้วโอ้รอแล้วพุ่นมึงนี่พุ่นมึงย่องมาเนี่ยเรามักย่องนี่ตานี่นะ
หัว
รอแล้วมึงนี่พุ่นหอมกับหอม
บอเจ้าแนะนำตัวใหม่
ห่วยขอแนะนำเลยเอาเร็วๆ สิมาอีหยัง
คอยรถเขินเนี่ยเขินเกาะ
เขินจังใด
แลกกันสตีกัน
ว้ายมันต้องใส่สติป่านนั้นเหรอ หุ่นน่ะ ยุบหนอพองหนอนั่งหนอถือหนอ
ทองหนอ ถูกหนอ แล้วก็ถูกยิง
ก็ถือประกอบ เร็วๆ
เจ้าอย่าเอามุดได้จะตัดออกเด้อเอาตอนที่ขอยแนะนำตัวเด้อ
โอ้ยเจ้าบอกไปรถโอ้นี่แหละเรียวๆไม่ต้องมาพิธีรีตองอหย่างวะ สบายดี
สวัสดีครับ
สบายดี
พี่น้องสบายดีพี่น้อง
แรงดัง
สบายดีพี่น้อง ขอแนะนำตัวอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ข่อยก็ชื่อว่าลีโอมีคนอยากรู้ว่า อายุข่อยเท่าใดมาแต่ไสมาจากไส
มายังไง
รู้จักกันจั่งใด มาตั๋วมาต้มมาหลอกบ่
แต่ว่า
ข่อยกะ
ต้ม
ต้มเป็นแต่เป็ดแต่ไก่พี่น้องต้มเป็นแต่มาม่า
ยังบ่เคยต้มกระเทยจักเทื่อเพิ่นว่า
ข้อยยังบ่เคยต้มคนมาก่อนว่ามันเป็นจั่งใด ก็ต้มเป็นตั้งแต่เป็ดแต่ไก่ล่ะพี่น้องต้มมาม่าแล้วกินคุมื้ออยู่บ้านก็ได้
จ้า หรือว่าสิมาลองต้มอีเฒ่าเบิ่ง
ถามว่าหลอกบ่ หลอกเนี่ยก็คือข้อยก็บ่แม่นผีพี่น้อง
จ้ะ
จักสิหลอกจั่งใด
นั่นเด้
ข้อยก็หลอกคนบ่เป็น
แสดงว่าข้อยนี่ผีติ
ข้อยมาหน้านี่แหละพี่น้องบ่ได้ใส่หน้ากากพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่
หน้าของแท้แล้ว
หน้าของแท้นี่ของแท้ของจริงพ่อแม่ให้มาเลยหน้านี้เลยพี่น้อง เบิ่งเอา ข้อยใส่หน้ากากมาหมอดึงดู
บ่ได้ถือบังคับติ
ดึงบ่ ดึงออกบ่
แล้วติดกาวแน่น
ถ้าดึงบ่ออกก็คือ ข้อยมาหน้านี่แหละพี่น้อง
ชื่อว่าลีโอนั่นเอง
ข้อยชื่อว่าลีโอ
จ้าเพิ่นมาแต่
ชื่อว่าลีโอมาตั้งแต่เมืองวาปีแขวงสาละวันบ้านคอนทรายเด้อพี่น้องเด้อ อายุก็คือ27ปี
27เดือนใดเดือน มกรา
อายุ27ปีเด้อพี่น้องมีคนถามมาว่าอยากรู้ว่าข้อยอายุเท่าใด
แต่ประเด็นคือ อยากรู้ว่า รู้จักกันจั่งใด รู้จักกันแต่ดนไปก็คือ รู้จักกันนี่บ่ได้ดนดอกพี่น้องเอ้ยคุยกันประมาณเดือนกว่าๆแค่นั้นเองนะคะไวค่ะนางสีนี่ไวค่ะนางยันสีนางสียันเฒ่าไปกว่านี้ก็เลยแบบว่า ฟ้าวนะแบบว่า
รู้จักกันมาเดือนหนึ่งแหละพี่น้องคุยกันเดือนหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง
แต่ว่า เพิ่นน่ะรู้จักเจซี ในนามแบบผู้ติดตามนั่นล่ะเว้าแล้วก็ เพิ่นว่าเพิ่นต
ข้อยก็เป็น FC ของเลาคนหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง
ิดตามมาจักปี
ติดตามเลามาหลายปีแล้ว
แล้วเพิ่นว่าอิหยัง อยากทักไปแต่ดนเป็นหยังคือบ่ทัก
ข้อยก็อยากทักเพิ่นมาแต่โดนแล้ว
เป็นหยังคือบ่ทัก
ข้อยก็ ย้านเพิ่นแบบว่า บ่ตอบ
อือฮึ
ก็เพิ่นก็คนดังแหน่เนาะ
ค่ะข้อยเป็นคนบ่ได้แท้เด้อ
ข้อยก็เป็นคนแบบว่าบ่มีหยังหั้นนะเป็นคนแบบ เด็กบ้านๆคนหนึ่งอะเนาะ
ทำงานอะไรมี FC ถามว่าทำการทำงานอะไร
มี FC เจ้ศรีก็อยากรู้ว่า ข้อยเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังมีอาชีพหยัง
ก็ทำงานทั่วไป
ก็ทำงานทั่วไปนั่นแหละก็
มีผู้ใดจ้างก็ทำนั่นนี่
มีผู้ใดจ้างก็ไป
แล้วก็ไปเฮ็ดงานเรื่องของเรื่องเพิ่นน่ะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
แม่น ก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่แหละ
จักปีอยู่กรุงเทพเฮ็ดงาน
ไปๆมาๆ
ไปมาๆคือไปมาหน้านี่
แม่นคือเที่ยวไปมานาคือเป็ดคือไก่ล่ะพี่น้อง
จริงจังนะ
<laughs> ก็จริงจังนี่ล่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือเพิ่นน่ะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมื้อนั่นน่ะเพิ่นทักมา
ข้อยนี่แหละจีบเลาพี่น้อง
จีบเลยเหรอ
ข้อยเป็นคนทักหาเลาเอง
เพิ่นทักมาว่าสบายดีเจซี FC เด้อ ก็ตอบว่าโดยก็คือว่า FC เพิ่นทักมาทั่วไปนี่ล่ะเพิ่นทักมาทาง Facebook นะคะ ประมาณ ช่วงปลายเดือน กันยาเหรอนี่แหละประมาณปลายเดือนกันยานี่แหละเพิ่นทักมานะ ถ้าจำ บ่ผิดแน่นอนค่ะ
บ่ผิดนะ
ปลายเดือนกันยาที่แรกอะ คุยมา คุยมากับบ่ได้ว่าอิหยังดอกเพิ่นก็ถามโน่นนี่นั่นแหละเพิ่นก็ถามว่าเฮ็ดช่อง YouTube เป็นจังใดเพิ่นว่า ก็คือเห็นนี่แหละว่า แล้วพอสักพักมาเพิ่นก็ถามว่า อัน จะมีแฟนหรือบ่ว่าซั่น แฟนน่ะบ่มีก็เลยตอบไปว่า มีคนคุยอยู่แต่ว่า มันบ่ชัดเจนมันบ่ได้เปิดเผย เพิ่นตอบเพิ่นไปจังซี่ ก็บ่ได้คิดหยังดอก ก็จน จะคุยจังได๋คุยไปคุยมาคุยมาคุยไป เพิ่นก็ต้อยนั่นแหละ นางก็เฒ่าเนาะนางก็อยากโง่เนี่ยก็อยากเชื่อแต่ว่า
แดง
กินเบียร์เหรอ เอาเหรอบ่เว้าอีหยังไอ้เว้าอยู่ผู้เดียวโอ้
เว้าจั่งใดจะเว้าก่อน
แต่จะว่ามาใส่
บางคนก็ถามมาว่า ข้อยเฮ็ด อยู่บ้านเฮ็ดนาเฮ็ดหยังบ่ก็บ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดนาถามว่ารวยบ่ก็บ่รวย ก็มีพออยู่พอกิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ล่ะพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่น มีพี่น้องจักคน ฮะ
พี่น้อง5คนพี่น้อง
พี่น้อง5คน
โดย
แต่ผู้ชายหมด
ชายล้วนเลย
ผู้ชายหมดแล้วค่ะตอนนี้เพิ่นก็ยังมีแต่แม่เนาะเฉพาะเพิ่นเสียแล้วเพิ่นว่าที่เฮารู้จักกันและเฮามาหากันนี่เฮาก็
โดย
คุยกัน ก็ว่าอันนั้นแล้วเนาะ
คุยกัน นานอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าวันสองวันปุ๊บปั๊บไปหอบผ้าหอบหยังมาเลยบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็คุยกันก็สักพักหนึ่งอยู่ก็ ต่างคนก็ ไตร่ตรองอะนะซึ่งกันและกัน
ก็เพื่อสิมาคือเจซีนี่ก็เจซีก็บ่ได้แบบว่าให้มาโดยพลการแบบบ่ได้มาแบบความคิดของตัวเองแล้วให้มาเลยเจซีก็ต้องถามเอื้อยถามน้องถามเบิดบอกเบิดคือเพิ่นนี่ก็ต้องบอกแม่เพราะว่าคันสิมาแล้วก็ต้องให้บอกแม่นะว่าบ่ให้ตัวเพิ่นว่ามาแนวใดมาจังใด มาอยู่ในแบบฐานะอิหยังว่าเปิดบ่ค่ะเปิดค่ะยอมรับมาแบบว่าเปิดเด้ออันนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะฮะ
บ่ได้มาลับๆล่อๆเด้อบ่ได้มาแบบว่า
เปิดคือ เป็นแฟนนะคะอีซีมีแฟนนะคะ
มีใคร มีใคร กะทางญาติพี่น้องเพิ่นกะยอมรับว่าดีกะตื้นตันใจ ดีจนเฮาอาย
ดีจนอาย
ดีจนข่อยอายแม่พี่น้อง เพิ่นกะต้อนรับขับสู่แบบดีกะเข้าใจกันทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาหยัง
สำหรับอ้ายเอื้อยน้องข้างของเจซีนี่ ก็ว่าบ่ค่อยมีปัญหานะ เพราะว่าเฮ็ดหยังเจซีก็บ่ได้เฮ็ดโดยแบบตามใจเจ้าของเด้ <coughs> มีหยังก็ต้องบอกอ้ายเอื้อยน้องตลอดว่า เออ สิมาแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น แล้วก็คือทางเพิ่นก็ เจซีก็ให้เพิ่นบอกแม่เพิ่น ให้บอกตรงๆ ว่าผู้ที่เธอคบนี่มันบ่ได้แม่นผู้หญิง แต่ว่าแม่อยากได้ลูกสะใภ้ อยากได้หลานนะ แต่ท้าวก็บอกว่าแล้ว บอกแม่แล้วว่า แม่ยอมรับ แม่รับได้ แม่กับอัน <laughs> แม่ก็เคารพความตัดสินใจของลูก
บางคนก็บอกว่าบ่อายบ่ ถามว่าอายบ่ โนสนครับ
โนสน
ไม่อายครับ
แต่เจซีก็ได้คุยกับแม่เพิ่นแล้ว ก่อนสิมาหรือว่าอันนั้น คุยกับทางแชทนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นกับ เจซีก็ถามไปว่า แม่มีความรู้สึกจังใด แม่รับได้อยู่บ่ ถามเพิ่นไป เพิ่นก็ว่า
รับได้
ลูกมักจังใดแม่ก็รับได้ว่าซั่น แสดงว่าก็เห็นดีเห็นงาม เพราะว่าคันสมมุติว่าเฒ่าลีโอมาแหละ แม่บ่พร้อมจังซั่นแหละ เจซีก็บ่ให้มา เพราะว่าคันเพิ่นบ่สบายใจ เพิ่นบ่นั่นแล้วก็เฮาก็บ่สบายใจคือกันนะ อันนี้มาแล้วมาแบบเพิ่นฮับรู้เบิดแล้ว เฮาก็สบายใจนะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นผู้หญิงหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า โอ๊ย แต่ว่าแบบเป็นทางการแบบ <laughs> เฮาก็บ่แม่นผู้หญิงน่ะนะ แบบว่า ย้านแบบว่าเพิ่นรับบ่ได้โน่นนี่นั่นเนาะ ก็ต้องบอกต้องกล่าวเพิ่น อนาคตข้างหน้ามันบ่ฮู้ดอกว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ขอทำให้มันมีความสุขก็พอก่อนนะครับพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายก็
จะสุดท้ายแล้วเหรอ
ไม่ คือสุดท้ายก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะเนาะครับเนาะ ทุกคอมเมนต์นั่นแหละ ก็อ่านทุกคอมเมนต์น่ะ อ่าน
เพิ่นก็ซอย
ทั้งอ่านทั้งตอบอะไร
ซอยตอบคอมเมนต์
ก็ดีใจ ก็ขอบคุณอ้ายน้อง พี่ๆ อ้ายๆ ที่ให้กำลังใจ
เบิ่งกันไปนี่แหละ เนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปค่ะ
กะมีหยังกะฝากติดตามนั่นแหละ
คอยบอกคอยสอน คอยตักเตือนแน่จ้า
บางคลิปกะอาจสิผิดพลาดประการใดกะ
อะไรทุจ้าเหรอขอโทษขออภัย
<laughs> ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
เรายังบอกว่าเป็นเรายังเขินอยู่พี่น้องเลย
พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เรายังเขินอยู่
<laughs> จักสิเว้าหยัง
เดี๋ยวต่อไปนี่ อย่าสิเว้านำบ่ทัน นะ
<laughs> ผิดพลาดประการใดกะ คือว่านั่นแหละ
เว้าเรื่องความฮักนี่กันเนาะพี่น้อง
ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่องความฮักนี่มันกะบ่เข้าไผออกไผดอกมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนั่นแหละคนเฮามันบ่ได้อยู่เฮา100 ปีดอกเนาะคือเจซีนี่ก็เป็น กระเทยมาแต่บ่ค่อยหาความสุขใส่ตัวเองเว้าอีหลี ผ่านผู้ชายน้อยที่สุดนะคะ
เป็นว่า
ถ้าไปหาซื้อกินบ่ได้ค่ะแต่ว่านางบ่มักแบบนั้นว่าซะ แต่ว่าคันมีมาแบบนี้กะ ลองเปิดใจเบิ่ง ซะเนาะเพราะว่าอันนี้เฮาบ่ได้แล่นหาเขานะเขาหาเฮาเองใช่เปล่านะเขามาเอง
มาด้วยใจครับ ใจแลกใจครับมาเองครับเต็มใจมาครับ
ค่ะ จะอยู่กี่เดือนกี่ปีกี่วันเพิ่นบอกว่าสิอยู่จนนางสีไล่เมื่อค่ะนางสีเพิ่นเป็นคนบ่ไล่คนนะคะ เอาไปเอง <laughs> เนาะพี่น้องเอ๋ย คันมันมีความสุขแล้วก็ฮีบฟ้าว คว้ามันไวนะคะโอกาสมันก็บ่ได้มีมาบ่อยๆดอกเรื่องแบบนี้เนาะพี่น้องเอ๋ย เฮาก็ หาเงินหาคำมากับทั้งชีวิตแล้วนะแบบว่า ก็ยังบ่ได้คอยหาความสุขใส่ตัวเองทำหาเที่ยวหาหยังนี่ก็ยังบ่ค่อยได้ไป ส่วนมากก็ หาเงินก็อยู่กับพี่กับน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไปจังซี่มีพอมีก็หยิบยื่น นี่พอเฮามาอยู่นำกันอันนี้เฮาก็เว้ากันแล้วว่าก็เบิ่งพุ่นเบิ่งพี่คือมาอยู่เจซีก็ คือเก่าก็ยังบ่ได้ถิ่มพี่ถิ่มน้องยังอยู่กับพี่กับน้องคือเก่า มีหยังก็ส่งยืนคือเก่าสมมุติทั้งลีโอเพิ่นก็ยังต้องมีแม่เพิ่นยังมีแม่เนาะ ก็ยังก็สิต้องได้เบิ่งเพิ่นดูแลเพิ่นไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่มากก็น้อยก็ส่ำที่เฮาเฮ็ดได้นี่แหละเนาะ ลูกเพิ่นก็มีแฮงก็มีแต่ลูกชายบัดนี้ มีครอบมีครัวแล้วก็ไปอยู่นำลูกนำเมียเบิดเฒ่านี้ก็มาอยู่นำเมียอีกแหละ <laughs> จังยามได้สิได้เมือ เอาเราจะถามนะฉันสิถามนะคะ
ถามว่า
และที่ผ่านมา เธอเคยคบ ผู้หญิงผู้ชายอะไรยังไง หรือเปล่า
อดีตก็ ทุกคนก็ย่อมมีอดีตนะเนาะ
อืม
พูดถึงก็ ต้องผ่านมรสุมชีวิตมาแหละคนแต่ละคนก็กว่าจะมาเจอกันนะเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าเราดีบริสุทธิ์ อะไร
อือฮึ
ก็
กินมันคาวๆอยู่นะ
<laughs> อดีตก็คืออดีต ปัจจุบันนี้คือ เราก็เจอคนที่ คืออะไรดีแล้ว ดีแล้วเหรอครับ
เบิ่งคักหรือบ่
ครับแล้วครับ ถ้าไม่ดีไม่มาครับ เราก็มาไกลอยู่ครับ
เอาอะไรที่ผ่านมานะคือคบแบบเคยคบผู้หญิงบ่นะ
<laughs> ผู้หญิงก็เคยครับผู้ชายก็ถามว่ามีไหมก็ มีมาแบบคุยอะไรกันแบบ
ทุกอย่างเลยเหรอ เอาทุกอย่างเลยเหรอ ผีก็ยังเอา
<laughs> ก็มีคุยคุยครับ แต่ อยู่กินด้วยกันไหมก็ ยัง
เอาว้าวที่ไหน
<laughs> ก็เคยอยู่กินด้วยกันอยู่ครับ แล้วก็เลิกลากันไปอย่าง
เคยอยู่กินไงกับหยัง ฮะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงกี่ปี
ประมาณ2 ปี
แล้วทำไมถึงมาเลือกคบกระเทย
อ่า ถามไปไม่ถูก
ว้าว
<laughs> ถามอะไรมาเยอะไปไม่ถูก
อ้าว แล้วมันเป็นอย่างไรคบกับผู้หญิงแล้วมันเป็นแบบไหน
<laughs> มันเป็นแบบใดก็ แล้วก็ มัน เราก็ต้องเลือกที่แบบสบายใจเนาะ อยู่แล้วแบบมันไม่สบายใจเราก็ต้องเดินออกมาอย่างนี้
มันฝืนเหรอ
มันเขาเรียกอะไรวะ แบบว่า ใจเราอาจจะไม่ชอบประมาณนั้น
ยังบ่ทันค้นพบจากตัวเจ้าของว่าสั้นเหรออย่างนี้เหรอ
<laughs> ก็ประมาณนั้น
อันนี้แสดงว่าค้นพบแล้ว มองเห็นแล้วบอกความงามน่ะ แนมเห็นแล้วมันวะ ฮะ แสดงว่าตาถึงได้นี่
เออ
เพิ่นตาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นแนมเห็นความงามนางสีเซ
อ๋อ ตาถึงของห้างเหรอ
ความสวยบ่เป็นของห้างโอ้ย
<laughs>
สวยเลิกไง
ตาถึงของแบรนด์แล้ว
เนี่ยคนสวยงามเลิกสำใดสำหนึ่งบ่ได้เห็นเด้อต้องเอากระไดเก้าขันผู้กายลงมาเบิ่ง ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ไม่สุดท้ายก็คือ ก็ไม่ขอพูดถึงเนาะเราก็
อดีตเนาะ
อดีต
อดีตไม่สำคัญปัจจุบัน
แล้ว แล้วเจ๊ล่ะ อดีตของเจ๊
ฉันไม่มีอดีต
ขอถามกลับ
อดีตแค่คือขาตั๊กแตน ฉันจะเอาอนาคตอย่างดีโอ้ยเอาปัจจุบันให้ดี
เจ๊คบ เจ๊คบมากี่คนแล้ว
คนเดียว
เจ๊จะเสียงสอง พูดมา
บ่มีนะเฮาบ่ได้เคยคบไผ บ่ได้เคยผ่านสาย
ตอบ
เอาเนี่ยว่าอันนี้มันรายการมันขายจากขายกันเองเหรอ
ตอบ FC ไป เจ๊ถาม
มันพูดไม่ได้นะ ก็ผ่านผู้ชายมาก็คน
ไม่ใช่
เคยคบ
อยู่กินด้วยกันไหม
ไม่ได้อยู่กิน แค่ส่งสวยกันแอบแซบแค่นี้ เออ เขา
งั้นเราก็จบเนาะ
จบ
จบเราไม่พูดถึงเรื่องอดีตเราคืออยู่กับปัจจุบันนี่แหละ
แล้วก็ไม่ต้องถาม แม่นค่ะ อนาคตข้างหน้าเฮาก็บ่ฮู้หรอกนะพี่น้องเอ้ยว่ามันสิอยู่ไปกันยืดส่ำใดนะคะ
แล้ว
ฮักแท้บ่อันนี้ก็ ยังบ่ได้อันนั้นดอกค่ะมันก็ฮักแท้มันก็หายากอยู่ดอกหายากนะคะ ขนาดคู่หญิงชายมันก็ยังบ่ได้แท้เลยมันยังเอาปลาเอาปลาเอาปลาอีหั่น เนาะคันเป็นไปได้เฮาก็อยากอยู่กันไปนานๆจังซี่แหละมีหยังก็ซอยเหลือเกื้อกูลกันช่วยกันทำมาหากิน เพิ่นก็ บ่ได้มีการมีงานหยังถ้าบ้านเฮามันบ่มีการมีงานหยังเฮ็ดดอกเว้าถึงว่าสิถามหาการหางานก็บ่มีดอกก็มีคือไปหาทำการทำงานกรุงเทพซะส่วนใหญ่นะ แต่มานี่ก็มีการมีงานเฮ็ดบ่ก็งานของเฮาก็คือนี่ล่ะค่ะก็ทำ YouTube ทำคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันมากะซอยกันทำคลิปแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ในบ้านในเฮือนนี่ล่ะบ่ได้มีอิหยังมากมายดอก นะ คันสิเว้าก็เบิดแล้วบ่มันคือหาคำเว้าบ่พอยังเหรอ
ยังเยอะ
เนาะนึกว่าสะกิดอยากนอนแล้วซั่นดอก
เอ้ย
เว้าหน่อยแหม
มีอะไรจะถามอีก
บ่ถามก็ตอบโลดคันอยากตอบนั่น
ไม่มีแล้วใช่ไหม
มันบ่ได้คือไลฟ์สดเด้เนาะจักมื้อเฮาจะมาไลฟ์สดให้ถามอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> เอาเป็นวัน ไหนวะ เย็นวันศุกร์เนาะมื้ออื่นไหน
สีมาไลฟ์สด คุยกับ พี่ๆเอื่อยๆเนาะ
เนาะพบปะ
วัน
FC กันแล้วกัน
ไหนวันว่างๆเนาะ
วันศุกร์นี้มื้ออื่น
วันศุกร์
มื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นตอน 2 ทุ่ม
มีหยังกับเขามา
เราจะมาไลฟ์สดนะคะ
คอมเมนต์เข้ามานะครับ
ยอมรับว่าแบบว่าเฮาคุยกันนะบ่ได้โดนพี่น้องเอ้ย
กะเร็วอยู่
ชีวิตเรามันสั้นนะค่ะเราต้องรีบค่ะ
ครับ
ไม่งั้นนางสีจะไปแล้วนะนางแก่แล้วนะคะนางหิว
ก็มีหลายคอมเมนต์ก็เข้ามา จะเข้ามาต้มมาหลอกมาตั๋ว
แม่นแหละ จังใดก็
อะไร
ขอบคุณนั่นแหละ FC หมดซุคนเพิ่นก็เป็นห่วงนั่นแหละ เป็นห่วงเจ้ศรี ก็ขอบคุณหลายๆ นะพี่น้อง ที่คอยแบบว่าเตือนโน่นนี่นั่นเนาะ ก็คือว่าแล้วเฮาก็ถามว่าทุ่มบ่กับความฮักเนี่ย เพิ่นว่าให้เผื่อใจไว้ 50-50 แต่ว่าเฮาว่า เฮาก็มีโอกาสเลย ตอนนี้ก็ถามว่าทุ่มบ่ก็ทุ่มอยู่นะคะ แต่ว่าทุ่มในความฮัก แต่ว่าเฮาก็บ่แสดงออกเวอร์เวิ้นจนแบบว่าหวานเยิ้มบ่ได้ขนาดนั้น กับความรู้สึก มันก็คล้ายๆ แบบว่า คือพี่คือน้องนี่แหละ บ่จะเรื่องแบบคันว่าความฮัก มันแพงหลายกว่าซะ ว่าซั่นซะ เพราะว่าอายุเพิ่นก็ห่างกันตั้งว่า 10 ปี 11 ปีเนาะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็บ่เกี่ยว ก็เคยถามเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่แคร์ เพิ่นว่าเพิ่นบ่สนสิเฒ่าสิแก่สิขี้ร้ายขี้เหร่ ก็เพิ่นบอก ก็เชื่อเพิ่นนั่นแหล้วเว้ย ก็เชื่อแล้ววะ <laughs> เอ้า เว้าต่อ เบิดแล้วบ่
ต้มเป็นแต่มาม่านั่นแหละ สุดท้ายก็จักสิเว้าหยัง
เนาะ
ต้มเป็นแต่เป็ดแต่ไก่ ต้มแต่มาม่านั่นแหละ
สมมาพาควรนะคะพี่น้องเอ้ย คันซั่นกะเนาะ ก็เบิ่งกันไปนี่แหละค่ะ เบิ่งกันไปยาวๆ นี่แหละค่ะ นะ
ติดตามนั่นแหละพี่น้อง
จังใดก็
มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามา
อือฮึ
จะได้พิจารณาตัวเอง
จังใดเฮาก็สิเฮ็ดในทุกๆ วันให้มันดีนะคะ สิถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ เพราะว่างานของเฮาก็คือถ่ายคลิป บ่ได้มีงานอื่นเสริมเนาะพี่น้อง แต่ก็อยู่ได้ย้อนหยัง ก็ย้อนอ้ายเอื้อย FC ทุกๆ ท่านนะคะ จังใดก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจเข้ามาในทุกๆ มื้อ ขอบใจทุกๆ คอมเมนต์เนาะ แล้วก็เสียงส่วนหลายก็แบบว่า
ก็
เพิ่นก็มักบ่าวลีโออยู่ว่าซั่น เพราะฉะนั้นบ่าวลีโอก็ต้องทำตัวดีๆ ให้อ้ายเอื้อย FC เพิ่นเมตตานะคะ เนาะพี่น้อง
ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็เหมือนนกตัวเล็กๆ หัดบินนะครับ
นกเหรอ นกกระยาง นกกระยางขาว
หัดบินนะครับ
เธอขาวมากนะ ดูสิ เผือกมากเลยอะ
ขาวเหรอ
บ่ขาวยังไง อาบเอา ขาวจนอันนั้นพุ่นบ่ไหวนะคะ
<laughs>
โอเคละพี่น้อง เดี๋ยวจะพรุ่งนี้ติดตามพรุ่งนี้ละกัน มื้ออื่นก็เกี่ยวข้าวคือเก่า มื้อนี้ก็พาเพิ่นไปตากแดดเกี่ยวข้าว แต่ก็เพิ่นเหงื่อหลาย หมวกก็บ่อยากใส่ หน้านี่ก็มันสิใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวติดตามมื้ออื่นก็แล้วกันพี่น้องขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนะคะ จังใดก็
ครับผม
อยู่ได้นำ FC เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละค่ะบ่มี FC ก็บ่มี JC ในมื้อนี้เนาะค่ะ อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะคะ ชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กด
กดมักกะโลง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเฮาสองคนเนี่ยเด้อค่ะ
Subscribe ครับ
มีเอาเบาอีกต่ออีกก็จะนิดนึง FC ก็ถามว่าเปิดช่องให้ลีโอบ่ค่ะ
ผมบ่เปิดเด้อครับเด้อ ขอชี้แจงไม่เปิดครับ
บ่เปิดค่ะ
ช่องนี้แหละครับ ติดตามช่องนี้กดช่องนี้กดไลค์กดแชร์ช่องนี้นะครับ
และถ้ามันเป็นไปได้คันว่าสิเปิด ก็น่าจะเปิดเป็นช่องคู่นะคะ
ก็ต้องรอติดตามนะครับ ต้องรอ
ตอนนี้บ่ ทันมีเงินซื้อโทรศัพท์
ครับ ตอนนี้กำลังหาทุนอยู่นะครับ
หาทุนจากพี่ๆเหรอ ก็จากโฆษณานั่นแหละเนาะ
<laughs> ขอทุนหน่อยครับ ครับผม
ไปแล้วค่ะพี่น้องว่าอะไรใหญ่ห่างนะคะติดตามพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ ครับสวัสดีครับ ติดตามพรุ่งนี้นะครับ
กดออกอุ้ยยังไม่หัว